สวัสดีครับพอกันอีกแล้วนะครับกับTF ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพล บ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่นะครับ ก็หลังจากที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราสูบน้ำใส่นี่ก็เต็มแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเที่ยงละสิเที่ยงละ น่าจะประมาณ5ชั่วโมงได้แล้ว5ชั่วโมง6ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับ เดินดูรอบๆก่อน ว่า ยังไงนะครับ เพราะว่าน้ำนี่ก็น่าจะ เต็มแล้วล่ะนะ น้ำเต็มแล้ว นี่เพราะว่าสังเกตจากตรงนี้นะครับคลอง คันแทนามันไหลมาฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวผมจะย้ายลงมาลดฝั่งนี้แล้วนะครับทีนี้ที่รีบออกมานี่คือจะมาลดน้ำนะครับแต่ว่าเดินไปดูก่อนว่ามันพอจะปล่อยคืนสระได้หรือยังนะครับ หรือว่าจะปล่อยตอนไหนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าน้ำเนี่ย เต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับ คือเราลดแบบ ลดลาดนะ ลดลาดเอา พอลาดอย่างนี้แล้วก็คือไม่ได้ปล่อยให้ขังนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยกลับนะครับ ทีนี้ ปล่อยกลับคืน นี่1ไร่นะครับ1ไร่ แปลงนี้1ไร่ แล้วปล่อยกลับคืนนะครับ ทีนี้ ปล่อยลงสระนะครับ เพราะว่าน่าจะโอเคแล้ว ก็ จากที่ดูด้วยสายตานะครับวัดระดับด้วยสายตาก็น่าจะทั่วแปลงดีแล้ว เนี่ยทุกแปลงก็อยากทำอย่างนี้นะครับเนี่ยทุกแปลงที่ผมปลูกผมก็อยากทำอย่างนี้เนี่ยหมายถึงว่าบล็อกน้ำได้นะครับเนี่ยบล็อกน้ำใส่เนี่ยครับน้ำเต็มเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ปล่อยให้แห้งเองนะครับ ทีนี้ก็จะปล่อยลงคืนสระนะครับเนี่ยตามที่ท่อของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะปล่อยคืนสระตรงท่อตรงนี้ นี่ท่ออยู่ตรงนี้ เราจะปล่อยคืนสระนะครับ แต่ว่าจะปล่อยช่วงไหนช่วงเย็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยก็คือ ถ้าเราปล่อยคืนสระ น้ำก็จะได้กลับไปหมุนเวียนในระบบอีก ถ้าเราไม่ปล่อยคืนสระมันก็จะหมดนะครับทีนี้ มันก็สิเบิดนะครับ ก็ถือว่า เนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้ได้อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ อาทิตย์ละ1ครั้งพอนะครับอย่าเกินนะ เพราะว่า ถ้าเราทำได้อาทิตย์ละ1ครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ดินก็มีความชุ่มชื้นนะครับ ดิน รักษาความชุ่มชื้นไว้ได้ ประมาณนี้นะครับนี่นกนางนวลนะครับ นก เอียงนกอีเซลนะครับเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็5ชั่วโมง ได้ เดี๋ยวเราไปย้ายรถ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้พอแล้ว เพราะว่า ชุ่มหมดแล้ว เดี๋ยว จะปล่อยคืนเลยหรือเปล่านะครับถ้าปล่อยคืนนี่คือประหยัดน้ำดีนะโอเคเดี๋ยวผมปล่อยคืนเลยนะครับเพื่อว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลา น้ำก็จะได้ไม่ระเหยไปไหนนะครับก็มันชุ่มอยู่ในดินแล้วล่ะแต่ว่าในส่วนของหน้าดินนี่คือเราต้องการเฉพาะหน้าดินนะครับเพราะว่ารากหญ้าเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าดินนี่แหละเพราะมันท่วมมันเขาเรียกว่าอะไรนะมัน ท่วมทั้งแปลงแล้วนะครับนี่อยากได้อย่างนี้แหละครับแต่ว่าส่วนแปลงอื่นทำยากนะครับทำอย่างนี้ แปลงอื่นทำอย่างนี้ทำยากนะครับทำที่ว่าจะให้มันท่วมแล้วก็ เป็นถุงเท้าเก่านะครับนี่ท่อผมก็จะปล่อยแล้วก็ให้มันไหลลงเลยนะครับเนี่ยมันก็จะไหลลงตรงนี้นะครับเนี่ย เพราะว่าผมสอดท่อหน้าสองไว้นะครับแล้วจะไหลลงเองนะครับ ก็ตอนเย็นนี่แหละครับจะแห้งนะครับก็ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เลยคือ ชุ่มนานนะครับชุ่มนานแต่ว่าคือของเรามันไม่ได้มีประเด็นว่าต้องให้ไอ้นี่ได้นะครับเพราะว่าของเรา สามารถสูบได้เลยแปลงนี้แปลงที่ใกล้สระคือแบบมืออื่นมือฮื้อสูบใส่อีกกับว่าเป็นหยังนะครับนี่ คือถ้าแปลงไกลเนี่ยให้แช่น้ำไว้อย่างนี้เลยนะครับจะได้แบบ10 วัน 15 วัน ถึงจะแห้งอย่างนี้นะครับก็ได้นะแต่ว่าแปลงนี้มัน อยู่ใกล้ สูบใส่แล้วก็ปล่อยคืนนะครับเหมือนกับเราลดน้ำนะครับ เดี๋ยวไป ปฏิบัติการลงแปลงนี้นะครับ ปฏิบัติการเอาลงแปลงนี้ก็ นี่นะครับ ผม อ๋อ อุปกรณ์อะไรก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับต้องได้ไปขนมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับนี่ เดี๋ยวจะย้ายลงมาฝั่งนี้นะครับ ขออนุญาตย้ายท่อจากฝั่งนี้ลงมาฝั่งนี้ก่อนนะครับจะลงตรงนี้เหมือนกันแหละครับเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวย้ายก่อนแป๊บหนึ่ง ทำการย้ายฝั่งแล้วนะครับ ทำการย้ายมาแปลงนี้1 ไร่ ครึ่งนะครับ1 ไร่ 2 งานนะครับเนี่ย รดน้ำครั้งนี้เป็นครั้งที่2ส่วนแปลงนี้เป็นครั้งที่3นะครับ แปลงนี้เป็นครั้งที่3แล้วก็ตอนนี้ก็คือปล่อยคืน สระไปแล้วนะครับน้ำก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ แปลงนี้ก็น่าจะโอเคนะเนี่ย ต้องย้ายต้องย้ายช่วยเรื่อยๆนะครับมาทำอย่างแปลงทำอย่างแปลงนี้ไม่ได้นะครับสูบแล้วปล่อยเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำไม่มีที่ระบายลงไป ถ้าเราสูบเต็มพื้นที่เนี่ย วันสองวันก็จะแห้งก็คือสูญเสียน้ำไปเยอะนะครับ เอาแบบย้ายท่อดีกว่านะ เพื่อความประหยัดแล้วก็ตาม ความถนัดของพื้นที่ให้ลงตรงนี้สัก20 นาทีแล้วก็ต่อท่อไปอีก2ข้อ20 นาที20 ข้อไปถึง สุดปลายแปลงแล้วนะครับ หมายถึงว่าถึงเราจะเอาให้มันลงเป็น6ชั่วโมงนี้ก็ น่าจะเต็มยากนะครับแปลงนี้เต็มยากอยู่ ไม่เหมือนแปลงนี้เนี่ยแปลงนี้5ชั่วโมงได้ยืนพื้น5ชั่วโมงนี่อยู่เลยนะครับ สูบน้ำใส่5ชั่วโมงเดี๋ยวรอบหน้า ก็ต้องต่อลงมาฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ รอบหน้าก็แต่ว่าถ้าไม่ต่อลงฝั่งนี้ก็ลงแปลงนั้นได้เลยเอาลงตรงนั้นแล้วก็คือปล่อย5ชั่วโมงเลยน่าจะดันขึ้นมาถึงฝั่งนี้ได้นะครับ ดันน้ำน่าจะดันขึ้นมาได้อยู่ ก็คือลดถ้าสูบลงฝั่งนั้นก็อาจจะเป็น4ชั่วโมงนะครับเต็ม พอ ส่งไกลก็เป็น5ชั่วโมงไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ดู ท่อน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนต่อไปครับ ครับมาต่อกันนะครับก็หลังจากที่ย้ายลงมาจากตรงนั้น ประมาณหนึ่งแล้วก็ย้ายปลายท่อมาตรงนี้นะครับ แปลงนี้เป็นแปลง1ไร่ครึ่งนะครับ1ไร่2งานนะครับนี่ ก็ย้าย ปลายสายมา เกินครึ่งแปลงมาแล้วนะครับ ย้ายมาไว้ฝั่งนี้เฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้แบบมี ไม่ได้แบบมีแบบที่สามารถเอาลงจุดเดียวได้เลยไม่ใช่นะครับต้องย้ายไปเรื่อยๆนะครับ คือลดเป็นครึ่งๆก่อนนะครับแบ่งลดให้มันเป็นครึ่งๆก่อนนะครับเนี่ย โซนฝั่งโน้นเนี่ยเต็มมาแล้วนะครับฝั่งโน้น เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ให้เต็มแล้วพรุ่งนี้อาจจะลดฝั่งข้างล่างนะครับถ้าไม่ทันนะ ถ้าไม่ทันเพราะว่าจากการสังเกตก็น่าจะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้โนนกลาง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่เดี๋ยวค่อยไล่ระดับน้ำมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย น้ำก็ เริ่มเข้ามาในพื้นที่แล้วเนี่ยนี่นะครับ ก็เดี๋ยวน้ำมันจะเฉลี่ยหาพื้นที่ของมันเองนะครับน้ำเดี๋ยว น้ำก็เฉลี่ยเนี่ยอย่างแปลงนี้ก็คือครึ่งแปลงแล้วนะครับเนี่ย ครึ่งแปลงฝั่งนี้นะที่ผมเดินอยู่ตรงนี้ก็คือมีน้ำหมดแล้วนะครับ นี่ คือน้ำขังได้หมดแล้วนะครับดินนี่นุ่มแล้วนะครับ เดินนี่ ไอ้นี่แล้วเนี่ย ฝั่งนี้ก็ครึ่งแล้ว คือฝั่งนี้นี่ได้หมดแล้วนะครับนี่ฝั่งนี้ได้หมดแล้วนี่ครึ่งหนึ่งก็เอาลงตรงนี้ก็รอฝั่งโน้น ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นก็รอเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยให้มันเต็มพื้นที่เนี่ยฝั่งนี้ก็เต็มแล้วนี่ เดินมานี่ก็เต็มแล้วนะครับน้ำเต็มแล้ว ถือว่าได้เร็วนะครับได้เร็วได้เร็ว ประเด็นทำไมเราถึงไม่ปล่อยลงจุดเดียวนะครับ ลงจุดเดียวแล้วก็พอเลยนะครับเพราะว่า น้ำต้นทุนของเรามีน้อยนะครับนี่ตรงนี้ตรง ที่ปล่อยน้ำนะครับที่ระบายน้ำออกจากแปลงนะครับ น้ำเรามันมีน้อยในบ่อมันมีน้อยนะครับมันไม่พอ คือถ้ามันมีพอก็คือผมจะสูบใส่แปลงนี้ให้มันเต็มแล้วก็ขังไว้แล้วพอมันเต็มขังไว้แล้วผมจะปล่อยลงแปลงนี้แล้วก็ลดแปลงนี้ต่อเลยนะครับจะเป็นสเต็ปอย่างนี้แต่ว่า น้ำต้นทุนมันมีไม่พอที่จะให้ลด2แปลงนะครับ ถึงผมอัดใส่แปลงนี้เสร็จแปลงข้างล่าง ปล่อยน้ำลงมาก็ไม่มีน้ำเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยเนี่ยแปลงนี้ก็ไม่มีน้ำเหมือนเดิมก็เลยรอก่อนนะครับ รอตุนน้ำอีกนะครับรอกักตุนน้ำอีก ก็อยู่ในช่วงการกักตุนนะครับเนี่ยก็น้ำก็เนี่ย มาแล้วนะครับเห็น สะท้อนแสงแดดมาตรงนี้นะครับย้อนแสงนะครับนี่ ก็มาสัก แบ่งเป็น3ล็อกแบ่งเป็น3ส่วนก็มา1ส่วนแล้วครับอันนี้ลงส่วนที่2ไว้ตรงนี้นะครับ ก็รอเวลา รอเวลา ก็ น่าจะ คือถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็เดี๋ยวหลังจากเลิกงานก็ค่อยมาลดตอนเย็นวันละชั่วโมง2ชั่วโมงได้อยู่นะครับก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มค่อยมาปิดนะครับมาเปิดไว้ตรงช่วง6 โมงเย็น2 ทุ่มก็มาปิดปั๊มอย่างนี้นะครับ ก็ทำได้นะครับทำได้ขอให้เราวางแผน ขอให้เราวางแผนให้ดีๆแค่นั้นนะครับทำได้หมดนะครับ ฝั่งนี้น้ำยังไม่มานะครับน้ำอยู่ฝั่งโน้น แต่ว่าแปลงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับความเสมอก็อยู่ในระดับ 90% นะครับ พื้นเสมอเรียบ 90% แต่ว่าก็ต้องได้ใช้ปลายสายช่วยนะครับเดินท่อไปหมดแล้วโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาชมกันต่อ ครับก็ย้ายเข้ามาลงกลางแปลงแล้วนะครับทีนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเสร็จวันนี้แหละครับนี่ก็ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้ลงตรงนี้แล้วก็ พัก ไม่ย้ายอีกถ้าย้ายอีกก็อีกที่หนึ่งก็พอนะครับ นี่นะครับ ก็จะย้ายมามุมนี้ก็พอละ มุมฝั่งนี้ก็พอเพราะว่าฝั่งโน้นนี่ เต็มพื้นที่แล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จในการรดน้ำนี่ตรงที่มันลุ่มกว่าเพื่อนนะครับตรงนี้ ถามว่าลุ่มกว่าเพื่อนไหมก็ไม่ลุ่มกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่ามันเป็นแอ่งตรงนี้เราขุดเอาดินออกนะครับเพื่อให้มันเป็น นี่ที่น้ำไหลนะครับลงแปลงนี้ เดี๋ยวแล้วรอบหน้าจะเอาลงแปลงนี้จะปล่อยลงตรงนี้เลยนะครับนี่ปล่อยลงมันขาดเนี่ยให้มันไหลลงไปเลยนะครับ ปล่อยลงตรงนี้เลยง่ายดี ไปตามทางน้ำเลยนะครับนี่ เอาลงตามทางน้ำไปเลยนะครับ ก็มีที่ไม่โดนก็อยู่ช่วงมุมนะครับมุม ลากมุมไปไม่ถึงนะครับ นอกนั้นก็ขังหมดนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ทำด้วยตีเทือกแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะแล้วก็ย่ำนะครับเป็นแปลงที่ ย่ำได้ดีมากเลยนะครับหมายถึงว่าตอแรกนี่หนาเลยเพราะว่าผมแบบประเคนใส่แบบ ท่อนพันแบบเยอะมากนี่แปลงท่อนพันผมอยู่ตรงนี้ผมตัดจากนี้ ขามคันแท่มาลงตรงนี้เลยนะครับใส่เยอะมากเลยนะครับแปลงนี้ผมใส่แบบชนิดที่ว่าแบบจุใจเลยนะครับ ตัดใส่ตัดใส่เลยนะครับแล้วก็เกิดแบบหนาเลยนะครับนี่หนาหนาตึ๊บ แต่ว่าแปลงนั้นลืมหว่าน ขี้หมูแห้งนะ ขี้หมูแห้งอยู่นั้นถุงหนึ่งลืมหว่านโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้านะ กว่าจะได้ตัดก็ยังไม่ได้ตัดหรอกครับเพราะว่าช่วงนี้ก็หนาวอยู่ ก็นู่นแหละครับน่าจะช่วง กุมภานั่นแหละครับเริ่มได้ตัดนะช่วงนี้ก็ เพิ่มความชุ่มชื้นในดินไว้ก่อน ก็คงไม่ได้ตัดหรอก ยาวไม่ทันหรอกครับเพราะว่ายังหนาวอยู่ ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ก็ เห็นเริ่มเห็นเขียวๆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดู ไอ้นั่นก่อนนะ ผมต้องไปดูก่อนว่าผมซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาวันไหน จะได้รู้นะครับว่า ผมติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไปแล้วแล้วก็หลังจากที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์คือผมก็ทำการลดมาจะได้รู้เพราะว่าแปลงนี้มันเป็นแปลงครั้งที่3ลดครั้งที่3นะครับแปลงนี้ลดครั้งที่2นะครับเนี่ย ลดครั้งที่2ส่วนแปลงนั้นก็ครั้งที่1อันนี้ก็ครั้งที่1อย่างเงี้ยจะได้รู้ว่า ระยะเวลาอาจจะ20วันหรือว่า30วัน1เดือนแล้วเราได้น้ำแค่นี้นะครับเราจะได้บริหารน้ำถูกนะครับ เพราะว่าน้ำยังไม่เต็มสระสักทีเดี๋ยวรอบนี้น่าจะเต็มสระนะรถนี้เสร็จผมก็จะปล่อยยาวเลยนะครับทีนี้ก็คือให้น้ำมันเต็มสระเลยพอน้ำเต็มสระแล้วผมจะสูบรถแปลงนี้เลยนะครับทีนี้นี่ สูบรถลงสูบ ลงแปลงนี้แล้วก็ปล่อยคืนสระคืนแล้วก็ตุนน้ำเต็มสระ มันก็จะเริ่มเข้าระบบทีเนี้ยพอน้ำ เพราะว่าทุกแปลงก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วทีนี้เราก็จะสามารถเติมน้ำแบบ ว่าต้องลากสายยางได้เลยนะครับแบบว่าเต็มสระแล้วก็คือปล่อยลงแปลงนี้ได้เลยจังสินะครับจังแปลงนี้เนาะเนี่ยจังแปลงนี่5 ชั่วโมงนะครับเนี่ยเมื่อกี้5 ชั่วโมงเนี่ยถ้าน้ำเต็มสระนี่ ลดได้2แปลงนะครับน้ำเต็มสระแปลงนั้นกับแปลงนี้ลดได้เลยแบบเอาลงจุดเดียวเลยนะครับแบบไม่ต้องไอ้นี่เลยเดี๋ยวผมก็จะทำอย่างนั้นแหละผมจะเอาลงจุดเดียวเลยนะครับผมจะต่อท่อลงไปลงตรงนู้นแล้วก็พอเลยนะครับ แค่นั้นเลย แล้วก็ให้น้ำมันดันขึ้นเอานะครับแล้วก็ขังไว้ 2-3 วันค่อยแห้งอย่างนี้เลยนะครับทีนี้ ไม่ได้เดินแล้วนะไม่ได้เดิน เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ขยับปลายท่อช่วยเพราะว่า หนึ่งความชุ่มในดินมันมีแล้วนะครับความชุ่มในดินในแปลงมันมีแล้วใส่น้ำไม่เยอะมันก็เต็มแล้วนะครับมันก็ มีน้ำแล้วนะครับ ไม่เหมือนรอบแรกนะครับรอบแรกใส่ยังไงก็ไม่เต็มเหมือนแปลงข้างบนนะครับใส่ยังไงก็ไม่เต็มนะครับผมว่า5 ชั่วโมงยังสูสีอยู่นะรอบแรกข้างบน แล้วก็จะได้เคลียร์แปลงหญ้ามันมาเลยออกแล้วก็จะได้เอาน้ำลงนะครับ หลายอย่างนะครับ เป็นการวางแผนนะครับ วางแผนแล้วก็ทำ เมื่อกี้ขึ้นมา สังเกตการข้างบนแล้วเดี๋ยวลงไปดูก่อนนะครับ ว่าน้ำยังไงนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ปล่อย ไว้ที่นี้จะพอเลยหรือเปล่านะครับ ถ้ามันโอเค ถ้ามันไหลไปหากันตามในทิศทางที่เราต้องการได้ ก็จะปล่อยเลยนะครับ แล้วก็รอปิดปั๊มครั้งเดียวเลยนะครับ รอปิดปั๊มเลย ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มเลยนะครับเนี่ยปล่อยไปเลย ก็เราสูบใส่นี่มันก็อยู่ในนี่แหละครับบ่ไปใส่ดอกเนาะน้ำ อยู่ในแปลงหญ้าเขานี่แหละ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมรับ ฟังนะครับฝาก เพจด้วยนะครับธนภัทรเจริญฟาร์มคุ้มวัวสแตนเลสและหญ้าต่างๆอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ โทรไม่ใช่โทรนะคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาทางข้อความแฟนเพจก็ได้นะครับ ที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ ติด ทุกช่องทางนะครับ ช่อง TikTok ก็อย่างนี้แหละช่องเมื่อกี้แหละครับ ก็พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ แนะนำกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็สมาชิกหลาย ๆ ท่านก็มีแนะนำมาใต้คอมเมนต์แต่ละคลิปนะครับ ผมก็จะลงคลิปละวันคลิปละวันให้ดูนะครับ ผมก็มีถ่ายคอนเทนต์ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับหญ้าก็น่าจะลดหญ้านะครับ อย่างเดียวแล้วก็ มี อะไรแนะนำหรือว่าอยากสอบถามก็คอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ